อยากได้ซีรีส์มีนเบบเราพวกเราก็อยากได้มากๆเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่า ไม่รู้ว่าแบบเราก็เจ็บมาเยอะเราก็เลยไม่กล้าตั้งความหวังเยอะ
เออ
ถ้าอันไหนที่มันเป็นของเรามันก็คงจะเป็นของเราอยู่ดีละมั้ง
พูดตรงๆนะอุ้มอะตอนเนี้ย คือสักพักแล้วดิตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นอะอุ้มไม่หวังอะไรอีกเลยอะ
อืมนี่เหมือนกัน
ไม่หวังอะไรอีกแล้วหมายถึงแบบว่า คือถ้ามันมีอะมันจะก็ดีเพราะว่ามันก็เติมเต็มสิ่งที่อยากได้มาตลอดเงี้ยแต่ว่าไม่กล้าคาดหวังอะไรแล้ว
ก็อย่างข่มขังอะที่ทุกคนแบบว่ามีกระแสขึ้นมา
มันจะเศร้าซึม
คือถ้าถามเราเราก็อยากเล่นมากแต่ว่า เราไม่ได้แบบหูย จะต้องเอาให้ได้เราจะลุ้นเราไม่กล้าเป็นแบบนั้นแล้วเพราะเรารู้ว่า
เออ พอคนที่
เปอร์เซ็นต์ที่มันจะไม่ได้มันก็สูงนึกออกปะเราเลยแบบไม่อยากเอาใจลงไปแบบลุ้นไป
อืม
รู้สึกขนาดนั้นเพราะว่ามันจะเจ็บเออ
เอาใจลงไปเล่นอะพี่มันเจ็บอะ
มันจะเจ็บ เออเราก็เลยแบบโอเครอดูเฉย
อืม รอได้ทุกคนขอบคุณมากที่รอกันมาเพราะว่าทางตัวเราก็รอเหมือนทุกคนเหมือนกัน
ๆอืม
เคยไปเจอแบบทวิต ที่เขาแชร์กันเยอะๆเหมือนแบบ ชีวิตของติ่งมันก็แค่อยากเห็นศิลปิน ไปได้ไกลๆ อะไรเงี้ยที่แบบโอ๊ยมันจะมีช่วงที่เห็นแต่อะไรพวกเนี้ยแล้วแบบ
อืม
เข้าใจเลยอะ